เมนูยำถั่วของผมมันชนะเนี่ยผมรู้สึกแบบไม่ได้แล้วว่ะ ต้องหยิ่งละต้องปีกกล้าขาแข็งต้องมั่นใจแล้วบ้างแน่นอนวันนี้เรามีเตาแก๊สกระป๋องเหมือนเดิมไม่กลัวแล้วสมัยก่อนเจอเตาแก๊สกระป๋องแล้วทำไม่เป็นแต่ตอนนี้ไม่กลัวอันนี้เป็นมีด ไม่ต้องพูด คุณควรจะมีมีดที่ดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คุณอย่ามาพูดว่าเรื่องที่ดีแบบในระดับมาตรฐานทั่วไปของคนอื่นเนี่ยมันพิเศษสำหรับคุณ
วันนี้เราไม่ให้พวกนี้แทงแม่งเลยโหแล้ว ทีนี้ในส่วนต่อไปแทงแมงวันดีกว่าคนเป็นคนลาวกาวเดี๋ยวเราจะทำการปรุงรสนะครับ ลดมือลดมือแกะไงอ่ะแกะงี้เลยเหรอ โจะดึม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 โจะดึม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 โจะมาเลยได้เลย ไม่ตายหรอกเพราะรู้สึกว่าพอเราถ้าเราทำกับเนื้อมันต้องเข้มขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ แน่ๆโอ้ได้ยินเสียง พี่กูมีสมอง มาตกใจอะไร พ่อบอกพ่อ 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 ถ้วยเปล่าถ้วยเปล่า ยังแหมตลก